สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยายตถาคโตสิทธิเตโชชะโยนิตังสิทธิลาโภนิรันตรัง สิทธิพุทธังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิภวันตุเมอางาสาสิทธิลาโภมหาโภโคมหาเตโชมหาปัญโยปิโยนาคคันธปริตังปิยังมะมะนะชาริติ เอาแต่มาน้ำมอลงปลาบงนี่ขอกระดิ่งให้ได้ด้วย สามันตาจักวาเรสุงตระกจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชาสาสุนันตุสักขโมคทังสาเคกาเมจารูเปสิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรเตจะคาเมตรวนาคาเนเคหวตุไมเคเต ภูมาจยันตุเทวาจรทรวิสเมยคาคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิรวรวจนังสาทวเมสุนันตุ พุทธทัศนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาสังฆปยรูปสนกาโลอายัมปทัน ตา เขาก็ดีเทวดารักษาวันอาทิตย์ก็ดีเทวดารักษาวันจันทร์ก็ดีสุทธินังเรวัตศักดิ์สิทธิรุทวหังจะกล่าวถึงแม่ธรณีที่อยู่พื้นปฐวีจปูนี้ขออัญเชิญด้วยความช่วยเหลือในพิธีอันเสียงข้าพเจ้าในการสวดปิดกายสังขารเปิดหูเปิดตาเปิดภูมิวัดภูมิวาเจ้าที่เจ้าฐานตลอดถึงปู่กุดแห่พันตีไกรสอนปู่ริสุทโธณวัดป่าบุรพารามแห่งนี้ขออนุญาตบัดค่ำพ่อแม่ผู้ที่ เกิดก่อนลูกก้อนเต้าผู้ที่มีวิชาอาคมต่างๆเด้อให้มาซอยลูกซอยหลานให้ซอยกันพักดันวัดป่าบุรพารามตลอดถึงท่านพระอาจารย์นิรนามและเจ้าภูมิวัดภูมิว่าเจ้าที่เจ้าศาลตะบนน้ำหมู่บ้านทั้งหลายผู้ที่มีความช่วยเหลือในวัดว่าอารามแห่งนี้ขอให้ผู้ข้าทำพิธีนี้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีเถิดสาธุสาธุสา ธุ ขอเล่นเชิญท่านพระอาจารย์ ขออนุญาตได้พอแล้ว
ครับขอเจ้าหน้าที่ประจำกองจากท่านนะครับ ของกองระฆังประโคมเลยครับ
เอาเก้าอี้มา เก้าอี้มา เปิดมือ สาสนิโตทินจุสันทานสมิ เออมันบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ขอให้เปิดเป็นก่อนนะ เออเสร็จให้เพิ่นต่อไปให้มีกายาสังขารมีฤทธิ์เดชนิตบะเดชาเก่งกะ ซอยเหลือพุ่มบัดพุ่มว่าสิ่งใดหายกลับมาขอให้กลายเป็นดี อ่าบัดนี้เอามือคุ้มไหนเพิ่นให้พอได้เด้อเออตั้งจิตอธิษฐานเด้ ซอยพอเปิดเพิ่น สุนาตุไมพันเตสังโฆยัตโนยัตนังยัตตังยติปริวนังเอวังโหนตุ สุนาตุเมพันเตสังโฆยัตโนยัตนังยัตตังยติปริวนังเอวังโหนตุ สุนาตุเมพันเตสังโฆยัตโนยัตนังยัตตังยติปริวนังเอวังโหนตุ นามานังสมโถยุตตโถยุตตะแห่งนามัทั้งหลาย พระอริยเจ้าหมายให้อยู่ณสถานที่แห่งนี้ นามานังสมโถยุตตโถยุตตะแห่งนมัทั้งหลาย พระอริยเจ้าหมายให้ชื่อปู่กุฏแห่หรือท่านพันตรีไกรสอนปุริสุโธเอหินามัทิเนธาเนนามะวิกึ่งคะเล เปิดหมู่เปิดพุทธเปิดทาเปิดจะเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะ สหัสเนโตเทวินโททิพจักสุวิสุทยิทันตาอังสะอะมิอุ นะเปิดหมู่เปิดพุทธเปิดทาเปิดจะเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะ สหัสเนโตเทวินโตทิพยุสทะอังสะอะมิอุ อธิษฐานจิตเอาด้วยวันลูกอธิษฐานจิตเอาซื้อถึงเพิ่นเรา เอาลาเพิ่นแล้วเหรอเด้อ สวดไปโดนบ่ได้ปูนาค อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มาตาปิตาคุณังอหังวันทามิสัพพทา ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบไหว้คุณพระบิดาคุณพระมารดา ครูอุปัชฌายะอาจาริยะคุณังอหังวันทามิสัพพทาข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบไหว้คุณครูบาอาจารย์ อ่ะเสร็จสับเรียบร้อยบัดนี้เด้อ เออบัดนี้ก็ ให้มากราบมาไหว้กะหาเครื่องกิยาสังเวยมาเอาอย่าลืมว่าเฮ็ดให้แล้วเพิ่นได้อยู่ได้กินเฮาก็ได้อยู่ได้กินคือกันกับคนนี่ล่ะ ว่ามันเฮ็ดมาตั้งไว้แล้วย่างเสยเกยเลยบ่แม่นเด้ เด้อก็เหมือนคนที่อยากจะตั้งศาลพระภูมิหรืออยากจะตั้งศาลพระพรหมอะไรต่างๆเฮ็ดไปแล้วก็ต้องดูแลเพิ่น นะคุ้มวัดคุ้มว่าจะวัดจะว่าจุดดอกไม้ธูปเทียนวันพระวันศีลยะละวันพระยะไลให้จุดธูปจุดเทียนบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกระทั่งก้อนหินก้อนเดียวพระพุทธเจ้าท่านทรงไว้ว่า นะแค่ก้อนหินก้อนเดียวก็มาปลุกเสกเป็นนามพระทะเป็นลื่นนักไปก็ยังมีอภินิหารปาฏิหาริย์แต่ปาฏิหาริย์เสมอเนี่ยมันมีแต่ปาฏิหาริย์คนเฮาให้เกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นแล้วให้ใส่พิจารณาเอาลูกหลานทุกผู้ทุกคน ปูนี่เป็นปูนาครับขันพอคนมายี่สิบกว่าปีแต่เธอปีสี่หนึ่งสมบูรณ์ดีดังเก่าอมอุอะมุมะมุนมาเงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินถงขอยใส่ห้องห้องคือดังท่องอย่าได้เบาขอให้ไหลมาเข้าในกระเป๋าซุ้มมือเจ้าที่มากราบมาไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปูกุฎแห่ปูตาทิพระอาจารย์นิรนามวัดป่าบุรพาภาพแม่พระมณประหยัดเจ้าภาพทั้งหลายมาเด้อเด้อเอาน้ำหยาดรอบฐานน้ำเด้อมาลูกว่า มาทุกคนเลยมาทุกคนเลยให้เอาน้ำหยาดนะให้ปู่เราอยู่เย็นเป็นสุขตลอดถึงคุ้มวัดพุ่งว่าเอาน้ำอย่างเดียวเด้อน้ำสีขาวอย่างเดียวมาหยอดอ้ามนี่มาเลยมา ก็ย้อนน้ำนี่แหละเด้อ อาให้ห่างกันเด้อห่างกันอยากกันกันอธิษฐานจิตร่วมกันขอให้อยู่เย็นเป็นสุขคนเด้อตั้งใจเด้อตั้งใจเด้อ สาธุอิมินาปุญญกาเมนะอุปัชฌายโกนตระอาจาริโยปะการาจมาตาปิตาปิยตากังปิยมมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาลาปิจาพระมมาราชาอินทาจตุโลกปาลาจเทวตายโมเมตามนุสจมาสตาวิกาปิจาสเพสตาสุขีหุนตุปุญญานิกตาตานิเมสุขันจติวิทันเพนตุกิปังปาเปทโวมาตังอิมินาปุญญกาเมนะอิมินาอุติสินาจากิปะหังสุรเพเทวตานุปาเจตนาหินาธรรมายาวานิปานาโตมะมะนาสันตุสัพพทาเยวจัสสะโตภเวภเวอุจุจิตังสติปัญญาสันเลโคเลียมีนามาลาลาพันโตโนกาสังกาตุนจาวิสุเมพุตตติปวาโรนาโทตโมนาโทวารุตโมนาโทปัจเจกพุตโตจะสังโฆนาโทตโลมะมะเตโสตมะอนุภาเวนะมาโลกาสังลาพันโตวะเอาเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงรวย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 สุขคนเด้อถือลอตเตอรี่เลขล่างสองตัวสามตัวหน้าสามตัวหลังรางวัลที่หนึ่งเด้อสา
ผู้
ธุ
ผู้จะใกล้ตีข้องนะครับคล้องกองระฆังครับ
อ่าแล้วพ่อวิสา
สาธุสาธุสาธุนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะ ก็กำลังเสร็จสิ้นพิธีนะคะ ก็คือ
บ่ถือแม่นบ่แม่นจังใดกะอย่าว่ากัน แต่สิ่งที่แน่ๆนะครับก็คือ โครงการที่จะสร้างที่จะเป็นสาธารณประโยชน์ภายในวัดนะครับนี่คือสิ่งที่แน่นอน นะครับได้บ่ได้ถือบ่ถือจังได้ไก่มาซอยกันสร้างเด้อพี่น้องเด้อ
สี่แปดนะคะหกสี่แปดนะคะท่าน หกสี่แปดกับห้าหนึ่งนะคะ
นะครับ
อ่า ขอให้โชคดีสุขุสุขคนนะคะ
หลังวันที่หนึ่งเนาะ หลังวันที่หนึ่งนี่หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้มารวมตัวกันนะที่สถานที่ต่อหน้าท่านพระอาจารย์นิรนามนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับในจำนวนเดือนหมื่นเดือนแสน
ค่ะ
ที่จะได้มาร่วมกันสร้างครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ซื้อแล้วห้าหนึ่งห้าหนึ่งสาธุ
เอาเห็นแล้วได้บันทึกภาพแล้วก็ทยอยค่อยกลับ
หกสี่แปดกับห้าหนึ่งนะคะ
รถอย่าเบียดเสียดกันด้วยครับเด้อถนนแคบ ค่อยไปค่อยมาครับบ่ต้องรีบ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ ก็ได้หกสี่แปดกับห้าหนึ่งหกสี่แปดกับห้าหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
เชิญตามสบายแบบ
ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อ
มารับไปผูกแขนมงคลนะครับเพราะว่าในพิธีนั้นนะครับท่านพระอาจารย์ไม่ได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้นะครับเนื่องจากว่าเวลากระชั้นชิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
ใครเบิร์ดระบบลอตเตอรี่หกสี่แปดกับห้าหนึ่งนั่น
ก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับมารับฝ่ายผูกแขน
หมดเลยเกลี้ยงตับเลยเห็นบ่
มารับประพรมน้ำพระพุทธมนต์สกรนะครับเป็นสิริมงคลก่อนกลับ
โอเคนะคะ
ขอให้เดินทางโดยตลอดปลอดภัยอุบั